รู้ไหมครับว่าแฟรนไชส์มากกว่า เก้า ใน สิบ ไปไม่รอดล้มเหลวไม่เป็นท่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นได้ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับว่าเขาบริหารกันยังไงถึงทำให้แฟรนไชส์เจ๊งและถ้าเราที่อยากจะไปซื้อแฟรนไชส์เราจะต้องดูธุรกิจยังไงและต้องระวังตัวแบบไหนครับสวัสดีครับผมโจนะไม่มากก็น้อยต้องเคยเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแฟรนไชส์ที่มันน่าทำน่าลงทุนมาแล้วถูกไหมครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแฟรนไชส์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยเห็นมานะครับไปไม่รอดครับถ้าเรามาพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยธุรกิจแฟรนไชส์มันก็คือธุรกิจทั่วไปถูกไหมครับการที่เขาจะเจ๊งจะล้มเหลวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ปัญหาคือมันมีหลายๆแฟรนไชส์ครับที่เขาพยายามที่จะขายตัวแฟรนไชส์ของเขาเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปทำเนี่ยจะเป็นยังไงเขาไม่สนใจหรอกครับถ้ามาดูกันผ่านแล้วเนี่ยมันคือแชร์ลูกโซ่เล็กๆเลยนะครับส่วนตัวของผมเองด้วยความที่ผมทำบริษัทการตลาดมาหลายปีแล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสร่วมงานกับธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียงอยู่หลายแห่งเลยนะครับและรวมถึงธุรกิจแฟรนไชส์ที่เขาปิดตัวไปแล้วด้วยครับสิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆในธุรกิจแฟรนไชส์ที่เขาล้มเหลวเนี่ยมันจะมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆนะครับเหตุผลที่หนึ่งครับคือเจ้าของแฟรนไชส์คิดว่าธุรกิจอะไรก็สามารถทำเป็นแฟรนไชส์ได้ครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าธุรกิจที่จะสามารถเอามาทำแฟรนไชส์ได้เนี่ยถ้าพูดกันตามความเป็นจริงแล้วนะครับมันมีอยู่แค่ไม่กี่ธุรกิจเท่านั้นเองครับเพราะว่าการทำแฟรนไชส์เนี่ยเราต้องขยายสาขาออกไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะขยายสาขาได้เนี่ยมันต้องมีความต้องการของตลาดหรือ demand มารองรับนะครับซึ่งธุรกิจที่มันมีความต้องการของตลาดมารองรับโดยแท้จริงเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ธุรกิจเท่านั้นเองครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นธุรกิจร้านข้าวมันไก่เพื่อนๆคิดว่าข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความต้องการของตลาดในประเทศไทยไหมครับแน่นอนครับไม่ว่าจะไปเปิดร้านข้าวมันไก่อยู่ในพื้นที่ไหนของประเทศไทยเราเนี่ยมันก็แทบจะการันตีเลยนะครับว่าจะสามารถขายได้แน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ชอบกินข้าวมันไก่กันไงครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่มีความต้องการตลาดมารองรับแบบนี้จะขยายไปหนึ่งร้อยสาขา หนึ่งพัน สาขาหรือว่า หนึ่งหมื่น สาขาทั่วประเทศเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันมีหลายๆธุรกิจนะครับที่เหมือนจะมีความต้องการของตลาดมารองรับแต่มันไม่ได้มีมากพอครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นธุรกิจไอติมผักเป็นต้นครับซึ่งธุรกิจเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าจะไปเปิดขายเนี่ยมันขายได้ครับแต่การที่ลูกค้าจะมาซื้อซ้ำเรื่อยๆเนี่ยมันทำได้ยากมากๆเลยนะครับถ้าเราจะเอาธุรกิจไอติมผักมาเป็นแฟรนไชส์เนี่ยมันไม่เหมาะอย่างยิ่งครับเราเลยจะเห็นนะครับว่าธุรกิจอะไรแบบนี้มันมักจะโผล่ขึ้นมาแต่ไม่นานมันก็หายไปครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนจะมีความต้องการตลาดใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคนมันไม่ได้นิยมขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เห็นธุรกิจที่มันแปลกๆอยากจะซื้อมาลองทำเนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาให้มันดีๆก่อนนะครับถึงแม้มันอาจจะมีคู่แข่งไม่เยอะแต่มันก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมคู่แข่งเขาถึงไม่ลงมาทำกันเพราะว่าธุรกิจพวกนี้มันเหมือนจะดีครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความต้องการตลาดที่มากพอที่จะทำเป็นแฟรนไชส์ได้ครับเหตุผลที่สองครับคือธุรกิจแฟรนไชส์ ยังไม่มีระบบที่มันดีพอครับข้อนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปทำเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับเขาไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรมากนักยิ่งถ้าเป็นในหลายๆธุรกิจเนี่ยคนที่เขาซื้อมาทำเขาไม่มีความรู้เลยนะครับคนที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยต้องไปสอนเขาอีกทีนะครับว่าถ้าซื้อไปแล้วต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นการที่เจ้าของแฟรนไชส์ต้องมีระบบที่ดีก่อนที่จะเริ่มขายแฟรนไชส์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับถ้าเราลองมาดูแฟรนไชส์ที่เขาทำได้ดีแล้วเนี่ยอย่างคาเฟ่เมซอนเราจะเห็นนะครับว่าเขามีระบบทุกๆอย่างให้กับพนักงานของเขาถึงแม้พนักงานเขาก้าวมาวันแรกยังทำกาแฟไม่เป็นเนี่ยเขาก็สามารถสอนทำได้ภายในเวลาไม่กี่วันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีระบบที่เซตมาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับแล้วระบบที่ดีกว่าคาเฟ่เมซอนเนี่ยมันก็จะเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดครับถ้าใครเคยทำงานในร้านฟาสต์ฟู้ดอย่างร้านแมคโดนัลด์เนี่ยจะรู้นะครับว่าถึงแม้เราจะไม่เคยทำอาหารมาก่อนในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปในครัวเนี่ยเขาจะสอนเรานะครับว่าเราจะสามารถหยิบจับอะไรได้จากตรงไหนและเราเรียนรู้การทำอีกไม่เกินสามชั่วโมงครับเราก็สามารถทำเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ออกมาได้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปซื้อแฟรนไชส์มาทำเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าในธุรกิจของเขาตอนนี้ระบบที่เขาทำออกมามันเป็นยังไงถ้าเราดูแล้วมันยังงงๆยังทำตามยากๆเนี่ยมันแสดงว่าระบบของเขายังไม่ดีพอนะครับหรือไม่เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูสาขาหลักของเขาได้ครับว่าเบื้องหลังเขาเขาทำเป็นยังไงถ้าเขาทำแล้วมันวุ่นวายดูไม่เป็นระบบเนี่ยเราควรจะเดินออกมาก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าขนาดสาขาหลักของเขาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยสาขาที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเจ้าของมันจะเป็นยังไงนี่ผมไม่อยากจะนึกถึงเลยนะครับเหตุผลที่สามครับเจ้าของแฟรนไชส์ตั้งความหวังไว้สูงเกินไปเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือเจ้าของแฟรนไชส์เขาทำแบบนี้จนมันเหมือนการขายฝันไปเลยครับผมนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครับที่เห็นเจ้าของแฟรนไชส์เขาตั้งความคาดหวังไว้สูงเกินไปจนทำให้การบริหารแฟรนไชส์เนี่ยมันลำบากมากและสุดท้ายก็ต้องมาทะเลาะกับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปทีหลังครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเจ้าของแฟรนไชส์ที่เขาตั้งใจจะขายฝันตั้งแต่แรกนะครับเราจะต้องดูให้ออกนะครับว่าเขากำลังขายฝันให้กับเราหรือว่าเขากำลังให้ข้อมูลเราครับเพราะอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าการขายฝันเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างหลักๆนะครับหนึ่งเลยคือเจ้าของแฟรนไชส์เขาไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมากพอทำให้เขามองโลกในแง่ดีเกินไปครับสองเขากำลังตั้งใจที่จะโกงเราอยู่ครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยเราจะต้องถอยออกมาก่อนและมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเหตุผลที่สี่ครับคือเจ้าของแฟรนไชส์ไม่สามารถควบคุมราคาของสินค้าได้ครับอันนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่าอีกไม่นานแฟรนไชส์นี้จะต้องล่มแน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเจ้าของแฟรนไชส์ไม่สามารถควบคุมราคาสินค้าได้เนี่ยแบบนี้มันไม่ใช่แฟรนไชส์แล้วนะครับมันคือธุรกิจขายส่งไปแล้วครับผมเคยเห็นธุรกิจขนมปังธุรกิจหนึ่งนะครับที่เขาขายค่อนข้างดีมากเขาไปออกรายการทีวีที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะครับในตอนนั้นผมก็ดูรายการอยู่นะครับแล้วเจ้าของเขาบอกว่าเขาเปิดแฟรนไชส์ผมก็เลยเข้าไปค้นหาข้อมูลครับว่าแฟรนไชส์ของเขาเนี่ยมันมีระบบประมาณไหนเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผม search เข้าไปเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นอันดับแรกคืออะไรรู้ไหมครับคือมันมีหลายร้านมากครับที่ขายขนมปังแบรนด์ของเขาแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในแต่ละร้านเนี่ยเขาขายในราคาไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งผมก็เข้าไปดูแพ็กเกจแฟรนไชส์ขนมปังของเขาอะนะครับและผมคำนวณออกมาได้ว่าเขาขายส่งอยู่ชิ้นละประมาณสิบสองบาทครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์เขาไปทำเนี่ยส่วนมากเขาขาย ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาทก็มีนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือหน้าร้านของเขาเขาขายอยู่แค่ทีละ ยี่สิบ บาทครับมันทำให้เห็นถึงการไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจแฟรนไชส์ของเจ้าของครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปซื้อแฟรนไชส์กันมาทำเนี่ยเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าเจ้าของแฟรนไชส์เขาสามารถที่จะควบคุมราคากับแฟรนไชส์ที่ซื้อไปก่อนหน้าเราได้หรือเปล่าครับถ้าเขาไม่สามารถทำได้เนี่ยเราควรจะถอยออกมาก่อนนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วแล้วมันเจ๊งเนี่ยมีโอกาสสูงมากครับเหตุผลที่ห้าครับคือเจ้าของแฟรนไชส์ไม่ได้ทำการตลาดอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าในโลกของธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมันมีการแข่งขันที่สูงมากๆเลยนะครับยิ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่เราเห็นเขาทำกันบ่อยๆเช่นธุรกิจอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยคู่แข่งทางการตลาดมันยิ่งสูงไปกันใหญ่ครับธุรกิจพวกนี้มันเลยเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถหยุดการทำการตลาดและ branding ได้ครับแล้วถ้าเป็นแฟรนไชส์พวกนี้เราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าถ้าแฟรนไชส์ที่เราจะไปซื้อมาทำเจ้าของบอกว่าเราจะต้องทำการตลาดเองเนี่ยอันนี้คือการผลักความรับผิดชอบให้กับเรานะครับเพราะว่าเรื่องการตลาดและการทำโฆษณาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเจ้าของแฟรนไชส์นะครับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างธุรกิจไก่ย่างห้าดาวนะครับบริษัทเขาจะเป็นคนทำการตลาดและการโฆษณาให้โดยที่คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปทำเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอันนี้เลยครับมันคือหน้าที่ของเจ้าของแฟรนไชส์ครับไม่ใช่ของพวกเราถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นแฟรนไชส์ที่ไม่ทำการตลาดและไม่ทำโฆษณาเนี่ยเราไม่ควรจะไปยุ่งเขาตั้งแต่แรกนะครับสุดท้ายแล้วผมบอกว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากวิดีโอนี้เพื่อจะไปเป็นเกราะป้องกันที่จะไม่ทำให้เพื่อนๆถูกเอารัดเอาเปรียบและสามารถเลือกแฟรนไชส์ที่ดีเอามาทำได้ครับเพราะว่าในชีวิตการทำงานของผมเนี่ยผมเคยเห็นหลายคนมากนะครับที่เคยซื้อแฟรนไชส์มาแล้วถูกโกงครับผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นกับเพื่อนๆนะครับ